มาแจ้งข่าวค่ะนะคะ ช่วงนี้สุขภาพไม่ดีนะคะ เริ่มรู้ตัวแล้วว่าหุยทรุดโทรมเยอะมากเลย คือวันเพ็ญมีเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทแบบเราก็เกรงใจเพื่อนคุยกับเพื่อน คุยไปคุยมา จากที่เคยสัญญากันว่าอาทิตย์ละวันก็กลายเป็นว่าทุกวันนะ ทุกวันไม่เป็นไรนะคะ แต่นอนดึกเนี่ยโอ้โหแบบ โทรมมากไม่มีแรงเลยอ่ะ เดี๋ยวจะต้องกลับไปคุยกับเพื่อน บอกว่าเฮ้ยขอโหมดแบบนอนสามทุ่มเหมือนเดิมได้ปะอะไรประมาณเนี้ย คือเพื่อนนะมันเป็นวัยหนุ่มสาว มันเลยไม่เข้าใจว่า คนเฒ่าอ่ะ อย่างเราอ่ะอายุเฉียดหกสิบอ่ะ มันต้องนอนเร็ว นอนดึกไม่ได้ค่ะทุกคนโทรมมากเลยช่วงเนี้ย ตื่นมาก็ไม่มีแรงคุณเนี่ยมันอ้วนสุขภาพดีไม่ใช่นะคะ พอดึกๆก็ คือระบบร่างกายมันเปลี่ยนไปอ่ะ เออไหนๆก็มาคุยแล้วนะคะ จะอยากจะรู้ว่า ได้ข่าวมาว่า โอจิตภากับติ้งปาราวาวิสาน่ะ ไปติดคุกมาด้วยหรอทำไมไม่กล้าบอกโซเชียลอ่ะว่าไปติดคุกกันมาคนละสองชั่วโมง คือถ้าไม่มีเงินประกันก็อาจจะเป็นแบบหลายคืนอะไรอย่างเงี้ย พวกมึงน่ะ ทั้งช่องเลยที่อยู่ใต้ดินกันน่ะ โอจิตภาเขาก็สวยหลั่นล้าอยู่ใน ติ๊กต็อก นะคะ แต่ชีวิตจริง เดี๋ยวนี้เอาเงินคนดึงคนทางกรุงเทพทางเมืองนอกไปลงทุนกับตัวเองนะคะ ก็ไม่รู้สิใครอยากรู้อะไรก็ไปฟังช่องหนิงดีเคเดี๋ยวนี้นะคะ เขาบอกกันหนิงดีเคดิฉันเป็นนางทาสของหนิงดีเคเอาที่พวกมึงสบายใจจ้า นะคะ จะแต่งลงแต่งรูปอะไรอ่ะกูไม่สนจ้ะถ้ากูอยากสวยกูก็เข้า ติ๊กต็อก ทั้งๆที่กูไม่ได้สวย <laughs> แต่พวกมึงก็รับไม่ได้ล่ะค่ะกูรู้ เอ๊ะ ทำไมโอจิตภาไม่กล้าบอกคนหน้าว่าไปติดคุกมาสองชั่วโมงสองชั่วโมงคือคนไม่เคยติดคุกก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ก็ก็ได้ข่าวว่าขี้คุกก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงล่ะช่องพวกมึงเนี่ย ทำตัวเป็นมาเฟีย โอ้โหรวมตัวกันได้นี่ แผ่อิทธิพลละลานด่าคนเข้าไปทั่ว เออ ถ้าด่าแบบนี้เอา แป๊บนึงยังโดนบล็อกอยู่นะคะทุกคน รูปใส่หมวกตอนนี้หน้าสี่เหลี่ยมที่คุณเห็นก็คืออ้วนนะคะ ก็ ละลานคนเข้าไปทั่วด่าคนเข้าไปทั่วกลาง นะ มึงมีช่องและมึงจ้างคนมาด่าเนี่ย ด่าคนน้องคนนี้มึงคิดว่ามึงจะไม่โดนหรือโย หืมและโดยเฉพาะมึงถือเงินแล้วมึงส่งเงินให้คนโน้นคนนี้นะเงินของอีติ้งที่มันหนีประกันเนี่ย เขาเรียกอะไรวะหนีศาลอะห้าหมื่นอะ ก็ชัดเจนมาจากมึงเส้นทางการเงินมันมีหมดพวกมึงเดี๋ยวนี้ทำเป็นธุรกิจไงเขาเรียกว่าอะไรวะ คืออีติ้งกับอีฟ้าเนี่ยทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่ามันอะใช้กฎหมายใช้ศาลน่ะทำมาหากินมานานแล้วนะ แล้วนะวันนี้เนี่ยก็ยังไม่เลิกยังไม่เลิกสันดานเหี้ยๆละลานคนไปทั่วไปยั่วให้คนนั้นเขาด่าคนนี้เขาด่ามึงระวังให้ดีนะแก๊งพวกมึงทั้งแก๊ง โดนนำโดยโอจิตภาเนี่ย ระวัง ระวังมันจะมาโด คดีมันจะมาทั่วสารทิศมึงระวังมึงทำตัวให้ดีๆกัน มึงมึง มึงทำตัวให้ดีๆกันนะ กลางเหลือเกินกลางตั้งแต่มึงรู้ไหมว่ากูนะไม่เคยคิดว่ากูถึงจะมาถึงจุดที่ไม่ไม่ได้อยู่ข้างมึงแต่วันนี้กูมีความสุขมากที่ที่มึงถีบกูออกมาซะแล้วอะ กูมีความสุขมากเพราะว่ากูไม่ต้องมานั่งเครียดว่าไอ้เหี้ยแม่งด่าคนขนาดนี้แล้วด่าคนไปทั่วละลานคนไปทั่ว แป๊บหนึ่ง เอาเหอะกางกันให้พอพวกมึงอะกางกันให้พอ กางใส่กูเป็นไงบ้างอีโอวันนี้ กางใส่กูกับสมิธ สมิธก็ทนไม่ได้นะตรงนั้นน่ะสำหรับกูอ่ะกูกูเลยจุดโกรธมาแล้วเพราะว่า ก็อย่างที่แหกมันพูดเมื่อคืนอ่ะก็พอพอเราได้พูดเราก็หมดใช่ไหมเพราะเขามานั่งด่าเราทุกวันทุกวัน พี เอส เอส ได้นั่งด่ากูทุกวันทุกวันนะแต่ พี เอส เอส ฝากไว้นะ วันเพ็ญไม่ด่าพี่ และได้คุยกับแหก ซึ่ง มันทำให้วันเพ็ญเนี่ย ไม่กด พี เอส เอส แล้ว แต่อย่าให้ยังยังเรื่องราวนี้ยังต้องพูดถึงอยู่แต่ณวันนี้ การที่ว่าแกแก๊งพวกคุณกลางเนี่ยเป็นเพราะว่ามันคิดว่ามีเงินจาก พี เอส เอส มีเงินจากพี่วรรณา มีเงินจากหลายๆคนมาหล่อเลี้ยงกลุ่มนี้ ก็รอตูต่อไปว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง สร้างกรรมนะเนี่ยพี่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 กันเนี่ยสร้างกรรมสร้างเวรนะเนี่ย ไปละลานคนเขาทำไมฮะ อีกระเทยผีผีมันก็เป็นคนรับจ้างพวกพี่ อีแบดบอยมันก็อีป้าแบดมันก็เป็นคนรับจ้างพี่พวกพี่ ทำไมไม่ใช่เรื่องตัวเองเขากลางอะทำไมไม่ปล่อยให้เขากลางเต็มที่เพราะเขารู้ว่ามีเงินหนุนหลังจากจากจากพี่วนาพีเอส เขาก็ด่าคนจัดเต็มไงมีเงินจากเทาๆเขาก็ด่าคนจัดเต็มไง ไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยระวังเถอะเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรนะมีมีคนโทรมาแป๊บนึง ฮะ ว่าไง โอ๊ยตายแล้ว มกรานี้เหรอ ว้าย ว้ายหลายคดีเลยเหรอ อ๋อ อ๋อมันกลางใส่คนไปทั่ว โอ้โหแบบ มันต้องมีบทเรียนใช่ไหม แล้วอีติ้งกับอีฟ้าเนี่ยมันเป็นคนที่ใช้วิธีหาเงินด้วยกันแย้คนด่าแล้วก็ตบทรัพย์เขาใช่ป่ะ เออแล้วก็ด่าละลานถ้าเกิดใครมีเงินอ๋อเหรอคะถ้าไม่ใครมีเงินแล้วไม่ก้มหัวให้มันนะมันก็จะตามด่าจนกว่าเขาจะยอมใช่ไหม โอ้ ถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้าถ้าศาลรู้ว่าเขามีวิธีแบบเหมือนพวกกลุ่มมาเฟีย ใช้ ตายแล้วเหมือนกล้องคอเซ็นเตอร์ถ้าใครไม่ให้ตามไล่ล่าใครรวยๆต้องดึงเข้ามาถ้าใครไม่ยอมมา กูก็จะไล่ล่ามันตลอดชีวิตจนกว่ามันจะยอมอุ๊ยตายแล้ว เรื่องนี้ฮะ มกรานี้ มาทั่วสารทิศเลยเหรอคะ จริงๆเหรอคะ หมายอะไรคะ หมายเหตุกรุงศรีอยุธยาเหรอคะ อุ๊ยตายแล้ว หมายเหตุเหรอคะ อุ๊ยตายแล้วอ๋ออีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสีกับวันนาวันเพ็ญไม่ยุ่งนะคะ เรื่องเงินเขาเราไม่ยุ่งนะคะ ค่ะเขาเวลาเขาให้กันน่ะแต่ดิฉันเชื่อสีนะคะเพราะว่าวันนาเป็นคนชอบให้เงินคนนะคะพอไม่ถูกใจ ก็บอกว่าให้ยืมอ๋อวันเพ็ญจะแนะนำใช่ไหมคะก็แนะนำว่า ควรจะเอาหลักฐานออกมานะคะ ว่าเขายืมกันเมื่อไหร่นะคะ หืม ถ้าให้กันน่ะ ก็ต้องมีหลักฐานกันนะคะยืมก็ต้องมีหลักฐานกันนะคะ ไม่ใช่ว่าให้แล้วด้วยความเสน่หารักมากพอสุดท้ายบอกว่า เขายืมตายแล้ววันเพ็ญไม่ขอยุ่งนะคะแต่วันเพ็ญจะดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆนะคะแต่รู้นิสัยของของเออใช่ ใช่ อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ ตายแล้ว เออเดี๋ยวจะต้องบอกกับแหกนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้วันเพ็ญน่ะ นอนดึกไม่ได้นะคะแหกสมิธ วันเพ็ญสุขภาพไม่ดี วันเพ็ญเฒ่าแล้วนะจ๊ะเห็นในคลิปเนี่ยมันติ๊กมันแอปพลิเคชันมันเป็นแอปนะจ๊ะจริงๆอายุ ห้าสิบเจ็ดแล้วจ้ะ สามทุ่มต้องนอนแหกต้องรู้กันนะว่าเราจะต้องนอนหัวค่ำ แหกต้องเข้าใจนะห้ามงอนนะ ตัวเองจะคุยกับใครก็ได้หลังสามทุ่ม ก่อนสามทุ่มอ่ะคุยเขาคุยด้วยนะแต่ฉันไม่มีปัญหานะโอ้ เรื่องนี้ฉันไม่อยากให้คนกลุ่มนี้ออกมาพูดหรอกแกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็รอแจ้งความตะพึดตะพือล่ะคนเหี้ยพวกเนี้ยมันจ้อง อย่าพลาดเชียวนะแก อุ๊ย <laughs> แกแกอย่าพลาดเชียวนะ โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยตายแล้วมีมีหมายบินมาช่วง ปลายปีต้นปีตายก็บอกแล้วสันดานกลางอย่างนี้ยังไง แค่นี้นะแกนะ อืมคิดถึงนะต่อไปนี้ต้องไม่นอนดึกนะ เวลาไทยกับเวลาที่สวีเดนมันไม่เหมือนกันนะแกแกต้องเข้าใจฉันนะว่าฉันอายุเยอะแล้ว เข้าใจไหมฉันต้องนอนสามทุ่มเมื่อก่อนนี้ฉันนอนทุ่มเดียวเลยแก แกอยากให้ฉันมีอายุยืนนานๆไหม ถ้าแกอยากให้ฉันมีอายุยืนอ่ะแกต้องให้ฉันนอนหัวค่ำนอนดูหนังจีนเพลินๆแล้วก็หลับ นะ รักแกนะแหกเออ อุ๊ย อุ้ยเรารอดู รอดูพวกเราคนนอก แต่อีพวกที่มันกลางๆมันต้องเจอเจอหลายๆหมายหมายเหตุอยุธยานะจ๊ะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะแกติ๊บติ๊บ <laughs> ดิฉันคุยกับเพื่อนรักค่ะ นะคะ ตายแล้วตาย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 แน่